เมื่อเรากำหนดจิต จิตเรานิ่ง อยู่ตรงนี้ เราทำสมาธิ เราตั้งใจที่จะปฏิบัติกรรมฐาน วางจิตเป็นกุศล เพื่อสร้างบุญให้กับตนเอง ในวันนี้นะลูกนะ ตั้งใจ มั่นใจว่าเราทำความดี ชีวิตเราจะดีขึ้น เชื่อมั่นในการทำความดี ทำอย่างสม่ำเสมอ โอเคช่วยกันไปกันนับในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับเองในใจไปเรื่อยๆ เหมือนที่พระแม่ท่องเมื่อสักครู่ ให้ท่องตามจังหวะแบบนั้น <coughs> อย่าเร็วเกินไป อย่าช้าเกินไป เป็นเพราะใครที่ว่าเรากำหนดจิตดังคำสอนของพระอาจารย์ที่เราฝึกมาก็ได้ พุทโธ คือสัมมาอรหัง หรือว่าจะท่องบทพระแม่ตามจังหวะที่เปิดบทสวดนี้ก็ได้ โอมสัพพิโอก็ได้ โอมสัพพิโอ หรือจะท่องบทพระพิฆเนศก็ได้ บทพ่อศิวะก็ได้ แล้วแต่ของแต่ละคนนะ แต่วันนี้ให้ตั้งใจทำตามที่แม่สอนก่อนนะ จิตเราต้องอยู่ตรงนี้ อย่าวิ่งไปที่ร้านอาหาร จิตอย่าวิ่งไปที่ โอเค การงาน การเงิน หรือจิตอย่าวิ่งไปที่ใด ถ้าจิตเราวิ่ง เราก็จะไม่ได้อะไรจากการทำสมาธิ การที่จะทำสมาธิได้ผลนั้น เราต้องเรียกว่าอะไร กายพร้อม ใจพร้อม และมีสติ ไม่ได้ทำด้วยความไม่เต็มใจ วันนี้เราทุกคนได้มาพบพระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรี เพื่อเรารับรู้และรับคำชี้แนะ ในการที่จะปรับฐานใจตนเอง และทำความดีให้กับเทพเทวดาองค์ใน ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มาจะเป็นผู้ที่นับถือ เทพเจ้า นะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายไทยจีนฮินดู หรือว่าสายปู่ฤาษีนาคราช หรือว่าอะไรก็ตาม เทพเจ้าทุกพระองค์ ที่ลงมาโปรดมนุษย์ในญาณบารมีของแต่ละกายสังขารนั้น มีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้หันมาทำความดี เทพเจ้าไม่ได้ทำร้ายมนุษย์ เทพเจ้าไม่ทำร้ายใคร มีแต่ให้ทำสิ่งดีงาม เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มีองค์ก็ควรที่จะยึดหลัก ในสัจธรรม เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต และเข้าใจในความเป็นตัวเอง เรียนรู้ตัวเองให้มาก เข้าใจให้ได้ และสามารถที่จะเข้าถึงผู้อื่นได้ชัดเจน และการที่เป็นคนมีองค์ ก็ต้องรู้จัก สำรวม กาย วาจา ใจ ปฏิบัติ ภาวนา สม่ำเสมอ คนที่มีองค์ก็จะสามารถรับบารมี สัมผัสญาณเทพเทวาที่อยู่กับเราได้มากขึ้น แม้แต่คนที่ศรัทธาบูชาเทพ มีความศรัทธา มีความรัก ไม่จำเป็นต้องสัมผัสได้ แต่รู้ได้จากใจ หัวใจที่เรารักและเคารพศรัทธา เมื่อเราปฏิบัติน้อมถวายมันจะปิติ มันจะอิ่มสุข แม้แต่จะมีน้ำตาไหล หรือว่าอะไร การสัมผัสแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้เนี่ย จากตัวเราก่อน และเมื่อเราเรียนรู้จากตัวเรา เราก็สามารถที่จะนำไปสอนผู้อื่นได้ ใช้ชีวิตตนเองเป็นธรรมทาน ในการเรียนรู้ ได้บุญหลายต่อหลายชั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งใจ วางจิต อยู่ตรงนี้ เมื่อยก็ให้รู้ว่าเมื่อย คันก็ให้รู้ว่าคัน ต้องมีสติรู้ ถ้ากำหนดจิตอยู่ตรงนั้น มันจะไม่มีอาการเมื่อย มันจะไม่มีอาการคัน และจะเกิดพลังงาน แสง พลังเกิดขึ้นที่ตรงหน้าผากเราตรงหน้าเรา แสงแห่งธรรม แสงแห่งพลังแห่งความดีที่เราทำมันบังเกิดขึ้นอยู่ในตัวเราเอง ไม่มีใครสร้างให้เราได้ นอกจากตัวเรานะ พลังแห่งความดีงาม แสงที่เกิดขึ้นมานี่มันจะเป็นแสงสีขาว สีทอง สีแดง หรือสีอะไรต่างๆ บางคนเห็นสีดำก็มีทุกแสงทุกสี เป็นแสงแห่งธรรมที่เกิดขึ้นจากกายสังขารแต่ละคน เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน ด้วยจิตของตนเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิด ไม่ต้องเรียกว่าเราจินตนาการว่าเราจะต้องมองเห็นแสงนี้ แสงนี้ แสงนี้ ทุกแสงที่เกิดขึ้น มันดีหมด ถ้าเราสามารถพบได้ และเมื่อเราเข้าถึงฌานสมาธิที่นิ่ง จิตเราก็จะสูงขึ้น ญาณเราเรียกว่าฌานสมาธิที่เราฝึกปฏิบัติ ก็จะมากขึ้น บรรลุธรรมได้มากขึ้น และจะค่อยๆถึงขั้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วให้ควบคุมจิตตนเองให้ได้ และทำให้ดี พัฒนาแล้วก็ปรับตนเองว่าวันนี้เราทำได้แค่ไหน วันนี้เราดีขึ้นไหม แล้วเราจะรู้ด้วยตัวเองนะ มีหลายๆคนถามแม่ว่าการเป็นคนมีองค์ การเปิดบารมีแล้ว และเมื่อเราไม่ปฏิบัติ เมื่อเราไม่มาหาครูบาอาจารย์ ญาณบารมีเราจะยังชัดเหมือนเดิมไหม ยาก บอกได้ว่ายาก ถ้าไม่ปฏิบัติ การปฏิบัติสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าทุกคนที่เปิดบารมี รับรู้องค์ในแล้ว เราเป็นคนมีองค์ เราเปิดจิตเปิดญาณแล้ว ต้องฝึกฝนใจตนเองและก็ปฏิบัติให้มาก และระลึกถึงครูบาอาจารย์สม่ำเสมอ จิตญาณในจะพัฒนาขึ้น ด้วยการทำสมาธิของตนเอง บารมีจะเพิ่มพูน และจะชัดขึ้น ชัดขึ้น แต่ถ้าวันใดไม่ทำ ไม่ปฏิบัติ หรือห่างหายการปฏิบัติไปนาน ร่างนั้นก็จะอ่อนล้า และจะมีสิ่งร้ายๆเข้ามาแทรกแซง แทนที่เทพเจ้า ก็จะถอยออกไป ก็จะเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ดีมาแทน และแอบอ้างเป็นเทพเจ้าได้ เพราะฉะนั้นแล้ววันที่เจ้าทุกคนรับรู้องค์ในและการเปิดบารมีแล้ว ให้รู้ชัดเจนว่ามันเป็นดาบสองคม อย่าทำด้วยกิเลส อย่าทำด้วยไม่มีสติ เพราะว่าถ้าเปิดบารมีแล้ว แม่เปิดให้ฟรี แต่ต้องมีคุณค่า และต้องรู้ว่าวิชาที่ให้ ต้องใช้อย่างไร ต้องไปปฏิบัติอย่างไร ต้องรับบารมีอย่างไร แม่สอนทุกคน คือการปฏิบัติและยึดในทานศีลภาวนา และมีเมตตาบารมีชีวิตทุกคนจะดีขึ้นเอง กรรมใครกรรมมัน ไม่มีใครสามารถที่จะแก้กรรมให้ใครได้ แม่ชี้แนะให้ทุกคนได้ทำความดีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ผู้ที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ รักเคารพในญาณในครูบาอาจารย์และองค์ในของตนเอง ด้วยใจมั่นคง ร่ำรวยบารมี ร่ำรวยด้วยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน มากขึ้นมากขึ้นจำไว้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สอนให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเมื่อเปิดบารมีแล้ว อย่าคิดที่จะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี ให้ได้มาก แม่สามารถให้ทุกคนได้มาก ถ้าทุกคนเปิดใจรับ แต่เมื่อได้แล้ว ใจเปิดแล้วมันไม่เปิดแล้ว ก็ยากที่จะเยียวยาได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายธรรมและสายเทพไปพร้อมๆกัน พระแม่จึงต้องให้กายสังขารใช้เฟซบุ๊กชื่อศรัทธาธรรมศรัทธาเทพ ที่ให้ศรัทธาในธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ของพ่อ ใช่ไหม องค์พ่อพระพุทธเจ้า ที่ลูกของทุกคนในสายไทยเนี้ยยึดมั่นในองค์พระพุทธศาสนา ของกายสังขารแม่ ศาสนาพุทธเลยต้องให้สอนทางสายพุทธ แต่ไม่ได้เอายึดหลักของว่าจะต้องมาเปลี่ยนศาสนา ทุกคนต่างชาติศาสนามาหาแม่ได้ สอนในหลักของศาสนานั้นๆ ที่ให้ทำความดี ชีวิตทุกคนก็จะพบแสงสว่างหลาย อย่างที่เกิดขึ้น จะบังเกิดปาฏิหาริย์ได้มากชัดเจน ด้วยตัวเอง กรรมใครบุญใครต้องสร้างเอง ไม่สามารถซื้อได้ ไม่สามารถให้ใครทำแทนได้จำไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ทุกคนที่มาหาแม่ให้รู้ ว่า สำหรับทุกคนที่มาพบแม่เปิดใจรับคำชี้แนะคำสอน และไปปฏิบัติจริง ชีวิตรวย ด้วยบารมีรวยด้วยความดีและรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง หัวใจตัวเองจะเข้าถึงได้ รับรู้ได้ มาก เมื่อมีสติ และมีปัญญา ด้วยการภาวนานั่นเอง นะแม่เน้นสอนเรื่องการภาวนาและการปรับฐานใจเราให้เรียนรู้สำรวจใจตนเอง อยู่กับตนเองอยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้นั่งสมาธิแล้วนึกว่าจะต้องเห็นพระแม่เห็นองค์นู้นองค์นี้อย่าจินตนาการอย่ามโน ให้อยู่กับปัจจุบัน เราทำอะไร ปัจจุบันเรานั่งสมาธิอยู่จิตแม่ให้อยู่ตรงไหนสอนให้อยู่ตรงไหน เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่สอนให้นั่งสมาธิแต่จิตเราไปคิดถึงเรื่องหิวข้าวแล้ว ท้องร้องหิวข้าวจิตไปถึงร้านอาหารแล้วหรือว่าจิตมโนกรรม ไปนู่นเลย เดือนหน้าจะไปเที่ยวไหนดีจะไปต่างประเทศหรือจะไปต่างจังหวัดดี คิดไปนู่นเลย แล้วมันจะได้อะไร ใช่ไหม เมื่อเราอยู่ตรงนี้แม่สอนให้อยู่กับปัจจุบัน วันนี้เราทำอะไรเราต้องทำให้ดีที่สุด พรุ่งนี้มันยังไม่มาถึงเลย อนาคตยังไม่มาถึง และอดีตก็ต้องข้ามไปอย่าไปคิด มันผ่านไปแล้วเราต้องอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีสุดมันก็จะเป็นอดีตที่ดี เข้าใจนะ วันนี้เราทำให้ดีที่สุด แล้วมันจะเป็นอดีตที่ดี และเป็นการที่ว่าเราสร้างบุญบารมีสะสมบุญเนี่ย เราเก็บทรัพย์ ภายใน ทรัพย์ภายในที่เราสร้างด้วยตนเอง การสมาธิทำบุญอะไรก็แล้วแต่ ไม่สู้ทำสมาธิกรรมฐานภาวนาจิตอย่างนี้เลย ไม่เสียเงินด้วยได้บุญเยอะด้วย และสามารถที่จะเรียกว่าลบล้างกรรมตนเองได้ ไม่มีใครแก้ให้ได้นอกจากตัวเอง การที่เราทำสมาธิเนี่ย เยอะๆ แล้วเราส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรได้อานิสงส์ได้รับ เขาก็อโหสิให้ เปิดทางให้เราได้มีชีวิตที่ดี ไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันแล้ว มันไม่ต้องซื้อหานะ ต้องทำเอง ซื้อหาไม่ได้เลย ไปซื้อตามท้องตลาดได้ไหม ซื้อสมาธิสัก1 ชั่วโมงได้ไหม ใช้เงินซื้อไอ้พวกใช้เงินซื้อไม่ได้ ต้องทำเอง ซื้อหาในตลาดไม่ได้ ยังใส่บาตรอย่าไปซื้ออาหารคาวหวาน ใส่บาตรจบ แต่ก็ต้องทำเอง แต่มันได้บุญไม่เท่ากับทำสมาธิภาวนานะ แม่จะบอกเลย ไม่ว่าจะให้วิ่งไปทำบุญที่ไหน ให้ไปไกลแสนไกลแค่ไหน ที่ไหนได้บุญที่ดีที่สุดอะคือทำอยู่กับตัวเองเนี่ย อยู่กับบ้านก็ทำได้ อยู่ห้องนอนก็ทำได้ ห้องนั่งเล่นก็ทำได้ อยู่ตรงกลางแจ้งสนามหญ้าหรือว่าใต้ต้นไม้ก็ทำได้ บุญอยู่ได้ทุกที่นะ ไม่ต้องวิ่งแสวงหาไปที่ใดหรอก แต่ถ้ามีเวลาจัดสรรสามารถไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลแปดให้มากขึ้น และทุกวันก็ยึดมั่นในศีล5 ข้อ มีเวลาจัดสรร 3-4 เดือนไปปฏิบัติธรรมสักครั้งหนึ่ง ไปสัก 3-4 วัน 5 วัน 7 วัน 9 วันหรือว่าอะไร ก็จัดสรรแบ่งเวลาตนเองไปปฏิบัติธรรมเพื่อชำระกิเลสล้างกายล้างใจ แต่ถ้าไปปฏิบัติธรรมแล้ว จิตยังไม่นิ่ง ไปแล้วมันไม่ได้อะไร ไม่มีประโยชน์ ไปเพื่อไปถ่ายรูปสร้างภาพหรือว่าอะไรไม่ใช่ ไปแล้วต้องไปจริง แล้วต้องได้อะไรจากตรงนั้น แม่สอนเสมอนะ แม้แต่กายสังขารแม่ไปที่ใด จะได้เรียกว่าสมาธิได้แค่ไหน แต่ละที่สอนอะไร หรือว่าเราไปแล้วได้อะไรต้องสรุปให้แม่ทุกครั้ง <coughs> ทำแล้วต้องรู้เหตุและผล ไม่งั้นมันทำไปโดยที่ไม่มีประโยชน์ ทำไปโดยไม่มีสติ มันก็ไม่ได้อะไร สูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ